แต่โคตรเท่ติ
น้องก็คนผู้งามเดี๋ยวสิพาไปแวะอ้ายทักไปกะตอบแชทอ้ายแน่
ไปแว่แปลว่าหยังครับผมซอยคอมเมนต์หน่อยนะครับ
IsaanMate เพื่อนอีสาน กดทราบ กดทราบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IsaanMate ช่องรีแอคชั่นเพลงบ้าบ้าที่ให้มากกว่าเสียงเพลงเนาะครับเนาะถ้าไผบ่อยากพลาดคลิปรีแอคชั่นแบบนี้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ IsaanMate นำแน่เด้อมื้อนี้เนาะครับเฮามาเฮ็ดรีแอคชั่นเพลงที่มีชื่อว่าว่าว่าให้ยอกแน่นะครับผมเป็นของศิลปินที่มีชื่อว่า TA J กับ The Gang ของเขานั่นล่ะครับผมนั่นก็คือมี Tharn Smoke พร้อมกับ เอส จี เนาะครับผมหลังจากเพลงที่แล้วได้สร้างปรากฏการณ์นะครับผมเพลงนั้นมีชื่อว่าบ่มีคารมนะครับเพิ่งปล่อยไปประมาณสองเดือนกว่านะครับผมตอนนี้ยอดวิวก็ทะลุแล้วครับผมเกือบสิสามล้านแล้วครับผมอยู่ที่ สองจุดเก้า ล้านเนาะครับผมซอยเพื่อนๆซอยดันซอยชู้กันแน่เนาะครับเนาะกับนักร้องศิลปินที่มีความสามารถอย่าง TA J นะครับผมคือแกเรื่องร้องนี้ก็ค่อยพัฒนาไปเนาะครับแต่ว่าส่วนเรื่องบีทนี่แกเก่งแท้ๆเนาะครับผม
Yes.
หลังจากเพลงที่แล้วนะครับผมกับ เอ็ม วี เพลงบ่มีคารม IsaanMate ได้เว้าว่าเอ๊ะรู้สึกว่านักร้องนี่ยังเก่งกับกล่องแน่จักหน่อยนะครับเริ่มบ่กล้าแสดงออกปานใดนะครับยังเก่งๆอยู่นะครับมาเบิ่งเพลงนี้กันเนาะครับว่าทั้งสามหนุ่มสามมุมของเฮาสิมีลักษณะเป็นจังไสแน่เนาะครับผมและมีเนื้อเพลงเป็นจังไสเนาะครับไปฟังนำกันเลยเนาะครับผมไปเลยไปเลยให้ยอกแน่
T A J ให้ยอกแน่ ให้ยอกแน่ น้องก็คนผู้งามเดี๋ยวสิพาไปแวะอ้ายทางไปกาตอบแชทอ้ายแน่ ถ้าน้องแชทมาเดี๋ยวสิพาไปแย่ ให้ยอกแน่ ให้ยอกแน่ น้องก็คนผู้งามเดี๋ยวสิพาไปแวะ
ทักไปนะตอบแน่ถ้าตอบมาแล้วอ้ายสิพาไปแว่
อ้ายทางไปกาตอบแชทอ้ายแน่
หรือว่าตอบมาแล้วอ้ายสิพาไปเย่นะครับผม
ถ้าน้องแชทมาเดี๋ยวสิพาไปแย่
อ้ายเป็นคนฮักแท้
Tharn smoke
น้องก็เชื่อตัวอ้ายแน่แม่ เห็นน้องแล้วขาอ่อนแอและขึ้นรถกับอ้ายเดี๋ยวสิพาไปนาหยอกหยอกหยอกอ้ายบ่ได้จริงจังคันมาหาอ้ายอ้ายสิแรปให้ฟังอ้ายสิพาไปนั่งฟังลำคันบ่เห็นอ้ายอ้ายไปนั่งพันลำ
เห็นอันน้องๆแล้วขาอ่อนแอแหละ เอาแสดงว่าบ่ได้จริงจังตัวนั้น ไปน้องพันลำ
เด้อ น้องมานากอดอ้ายอยากหยอกอยากเข้าไปบอกน้องมานาตอกอ้ายโซลกอกสิเข้าไปหยอกมีแต่มาหลอกสิเอาแจ็คดอกเจ้าของคนผู้งามเย็ดเคเพลงของอ้ายกับเพลงโคตรเทนิสัยของอ้ายบ่ได้โลเลกินเบียร์กับอ้ายอ้ายพา
พันลำครับ เย้
ให้ยอกแน่
ย่างเซ
ให้ยอกแน่
นิสัยไอ้กูได้โคตรเท่ดิ
น้องก็คนผู้งามเดี๋ยวสิพาไปแวะอ้ายทางไปกาตอบแซดอ้ายแน่ถ้าน้องเสร็จมาเดี๋ยวสิพาไปแย่
ไปแว่แปลว่าหยังครับผมซอยคอมเมนต์หน่อยนะครับ
ให้ยอกแน่ ให้ยอกแน่น้องก็คนผู้งามเดี๋ยวสิพาไปแวะอ้ายทางไปกาตอบแซดอ้ายแน่
เอ็ม วี นี่เขียวขนาดนะครับ
ถ้าน้องเสร็จมาเดี๋ยวสิพาไปแย่ เว้าหยอกอ้ายบ่ได้คิดจริงจังถ้าน้องบ่เชื่อน้องก็ลองมาฟังเพลงนี้เบิ่ง
เอามาแล้วครับผม เพลงนี้เบิ่ง
ถึงอ้ายจะผิวดำอ้ายหยอกได้ทุกคำการกระทำอ้ายโคตรดีหน้าตาก็บ่ได้ดีหัวใจอ้ายให้น้องฟรีโตอ้ายมีแต่มันนี่ให้น้องหมดเลย baby นิสัยบ่ได้ขี้ถี่ก็ให้หยอกจักเทื่อแน่ติ
ดำไอออกได้ทุกคำ เบบ
ที่เว้ามาอ้ายเว้าหยอ
ที่มาตั้งบอกที่บอกมาตั้งเบิดคือไอเว้าหยอกว่าซั่น
ก เว้าหยอก ที่เว้ามาอ้ายเว้าหยอก yeah
Tharn smoke กับ
oh
TA J นี่บอกว่าเว้าหยอกว่าซั่น
oh yeah okay
ให้ยอกแน่
มาแล้วครับเอส
ให้เว้านำแน่
จี
หน้าตาบ่ดีแต่อยากเป็นลูกเขยอีแม่ อ้ายฮักน้องจริงก็มีแต่เจ้าคนเดียวนี่แหละ อ้ายบ่ได้หลอกและเป็นหยังโตเจ้าบ่แค บ่ได้เว้าหยอก แต่อ้ายฮักจริง ได้ฮักน้องแล้วอ้ายฮับฮองว่าจะบ่ทิ่มเชื่อใจอ้ายได้ ตัวอ้ายยังสิง เว้าเรื่องค่าดองได้ฟังแล้วอ้ายก็เป็นวิน อ้ายฮักเจ้าแฮงเด้อแก้มแดงน้องคำแพงจะมันลูกผู้ใดจะมันเป็นตาแพงจะมันงามถึกใจอยากได้เป็นแฟนบ่ได้รวยคือเขาขับรถแพงแพงมีแต่รถเทนาไผก็ว่าบ่แฮงแล้วน้องว่าจังใดไปบ่มื้อแลงอ้ายสิพาเจ้านั่งกินเบียร์สดแดงถ้าก็น้องสนใจก็พร้อมที่แต่ง
ให้ยอกแน่
<laughs> กินเหล้าสนใจ
ให้ยอกแน่น้องก็คนผู้งามเดี๋ยวสิพาไปแวะอ้ายทางไปกาตอบแซดอ้ายแน่ถ้าน้องเสร็จมาเดี๋ยวสิพาไปแย่
เอสจี เนี่ยเอาแท้ครับผม มักแท้จริงใจว่าสั่นบ่ได้หยอกว่าสั่น
ให้ยอกแน่ ให้ยอกแน่น้องก็คนผู้งามเดี๋ยวสิพาไปแวะอ้ายทางไปกาตอบแซดอ้ายแน่ถ้าน้องเสร็จมาเดี๋ยวสิพาไปแย่ ให้ยอกแน่ ให้ยอกแน่น้องก็คนผู้งามเดี๋ยวสิพาไปแวะอ้ายทางไปกาตอบแซดอ้ายแน่ถ้าน้องเสร็จมาเดี๋ยวสิพาไปแย่
อุ้ย คือมาคนดีแท้น้องล่ะ เอามาเนี่ยย่างออกไป คนละหมอกคนละมุมเลยเนี่ย จบไปแล้วนะครับผมกับเพลงให้ยอกแน่เนาะครับ สรุป คร่าวๆนะครับ เพลงนี้ก็คือว่า หยอกซื่อๆครับผมเว้าหยอกซื่อๆนะครับผมถ้าได้ยินถ้าได้เห็นถ้าได้รับแซดจาก TA J กับ Tharn Smoke นะครับผมบ่ต้องไปตอบนะครับคือเขาหยอกเล่นซื่อๆแต่ว่าถ้าได้รับแซดจาก เอส จี นะครับตอบเลยครับเพราะว่าน้องเขามีใจจริงนะครับผมนี่แหละครับคือคำสรุปของเพลงนี้นะครับผม <laughs> สังเกตได้เลยครับว่าเพลงนี้นะครับทั้งสามหนุ่มสามมุมของเรารู้สึกว่าสิกล้าแสดงออก ดีขึ้นนะครับผมดีขึ้นจากเพลงบ่มีคารมนะครับบ่ค่อยเก่งคือเก่านะครับอาจสิบ่ได้ตื่นกล้องนะครับ เริ่มมีการพัฒนาขึ้นครับยอมรับครับดีครับดีครับเจ๋ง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 เพลงกำมวลนะครับผมตามเพลงนั่นแหละครับผมตามชื่อเพลงนั่นแหละนะครับที่ว่าให้หยอกแน่นะครับผม เอ็ม วี บ่ครับ เอ็ม วี เพลงนี้อาจเป็นธีมธีมเป็นสีเขียวอ่อนเนาะครับผมให้เห็นว่าเป็นฟ้าใหม่นะครับเป็นหญ้าฟ้าหลังฝนว่าซั่นเมื่อหญ้าได้รับฝนเที่ยแรกแล้วก็สิแตกใบอ่อนขึ้นมาจังซั่นล่ะครับให้เห็น หญ้าอ่อนที่มีสีเขียวอ่อนนะครับได้ อารมณ์ที่แบบว่า สดชื่นเนาะครับผมสดชื่นอยู่กับ เอ็ม วี เพลงนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่แนะนำเพลงนี้กันเข้ามานะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณไปยังศิลปินนะครับ TA J กับ The Gang ของเขานะครับที่ได้ผลิตผลงานดีออกมาจังซี่นะครับ IsaanMate ขอเป็นกำลังใจให้ TA J ตลอดเวลานะครับผมอย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าไผมักเพลงแนวนี้ก็ไป support TA J ได้นะครับผมจากช่อง TA J Official ของแกนะครับผม มื้อนี้ อยากบอกเลยครับว่าถ้าอีสานเฮ็ดอิหยังผิดไปถ้า IsaanMate เฮ็ดอิหยังผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี่พร้อมเด้อครับผมเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับสำบายดี